สวัสดีครับ คือบังเอิญว่าช่วงนี้ นโยบายของภาครัฐให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ก็อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ และไอ้ผมเนี่ยมันคนช่างคิดนะครับ คือเป็นนักคิดอะพอมันอยู่เฉยๆมันก็มีเรื่องให้คิดเยอะนะครับ ก็ตามนโยบายของรัฐบาล ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่า คนทั้งประเทศ ด่าท่านนายก ถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในทางที่ดีขึ้นไหม ทุกอย่างก็คงเดิม ใช่ไหมครับ ถามว่าคนด่ากันทั้งประเทศมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มี ทีนี้ถ้าเป็นการเล่นบอล ก็ต้องมีการปรับแผน เป็นการต่อยมวยก็ต้องมีการแก้ทางมวย ผมก็เลยอยากจะเสนอว่า ถ้าเราเปลี่ยนจากวิธีการด่า เราลองเสนอแนะดีไหม ปัญหานั้นปัญหานู้นปัญหานี้ ใครมีไอเดียมีความคิดว่ามันจะมีทางออกยังไง โพสต์เข้าไปที่ Facebook ของท่านนายกเลยนะครับ ส่งตรงถึงลุงตู่เลย ท่านคงจะไม่ได้อ่านเอง อาจจะมีแอดมินของท่านช่วยกันกรอง แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า 10,000 ข้อเสนอแนะ 100,000 ข้อเสนอแนะ 1 ล้านข้อเสนอแนะ มันจะไม่มีดีอยู่ในนั้นเลย นะครับ ก็เลยอยากเชิญชวนว่าถ้าเราลองปรับแผนดูนะครับ ถ้าแสนความคิดเห็นล้านความคิดเห็น แล้วไม่มีอะไรดีเลย ท่านนายกก็ยอดคนแล้วครับ สมองท่านที่ปราดเปรื่องของคน นับแสนนับล้าน นะครับ ก็อยากจะลองเสนอแนะว่าถ้า ประชาชนชาวไทยเราจะมาปรับแผน เราไม่ด่าละ แต่เรามาหาทางออกของประเทศร่วมกัน เสนอตรงไปที่เฟซของท่านเลยนะครับ มันอาจจะเป็นทางออกของหลายๆปัญหาก็ได้นะครับ ลองดูก็ไม่เสียหายนะครับ ก็ เข้าไปที่เฟซของท่านโดยตรงเลยนะครับ ก็เฟซของท่านชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็ จะเป็น CHAN มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ขึ้นต้นด้วยตัว C นะครับ ไม่ใช่ตัว G ตัว J อะไรอย่างนั้น นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ไหม เราลองมารวมกันเปลี่ยนแผนการเล่นดูสักครั้งหนึ่ง ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในทางที่ดีขึ้นได้ มันก็เป็นผลดีกับประเทศของเรา นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนลองดู ทุกคนมีความคิดมีไอเดียไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ เรามาลองดู เรามาระดมความคิดกัน ส่งตรงไปที่เฟซท่านเลย 100,000 คนก็100,000ความคิดเห็น หรือมากกว่านั้นบางคนมีความคิดเห็นมากกว่านั้น ล้านคนก็ล้านความคิดเห็น ผมไม่เชื่อหรอกครับแสนความคิดเห็นล้านความคิดเห็นจะไม่มีดีเลยแม้แต่ความคิดเห็นเดียว นะครับก็อยากจะลองสร้างกระแสตัวนี้ดู มันอาจจะเป็นทางรอดของประเทศเราก็ได้ครับ ก็ ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ